ที่ดูยากเย็นได้ผ่านไปมีเธอมาเราจะไปด้วยกัน
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับไปนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับ ในโลกนะครับ ธุรกิจ Aimstar Network นะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มของเรานะครับ Together Plus นะครับ วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับ Founder นะครับ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของกลุ่ม Together Plus ของเรานะครับ ผู้ก่อตั้ง Together Plus นะครับ เธอคนนี้นะครับ เป็นบุคคลนะครับ ที่ก้าวเข้ามาในสู่ธุรกิจ Aimstar นะครับ เพียงแค่ 1 ปี เธอสามารถสร้างรายได้นะครับ 1 ล้านบาทต่อเดือนได้ เธอนะครับสามารถช่วยทีมงานของเธอเนี่ยนะครับ ให้ก้าวตามมานะครับ ทั้งหมด 30 รหัส ที่มีรายได้หลักแสน เรียกว่าพลิกชีวิตกันทั้งครอบครัวเลย วันนี้นะครับ เราลองเปิดใจรับฟังนะครับ ข้อมูลดีๆ แบบนี้นะครับ กับนักธุรกิจระดับ Diamond Star นะครับ ว่าที่ระดับ Crown Ruby Star นะครับ คุณหลินวชิราพรอุณหประเสริฐกุลครับ
ว่าคุ้มค่ายืนอยู่ตรงนี้ โลกเป็นดาวดวงใหม่
ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะก็วันนี้หลินนะคะวชิรพรประเสริฐกุลนะคะ
สวยงามกว่าที่แล้วมา
ก็จะมา present นะคะในส่วนของ business model นะคะ ว่าธุรกิจเนี้ยมันน่าทำยังไงนะคะ Ability without opportunity means nothing นะคะ ความสามารถที่ปราศจากโอกาสย่อมไร้ความหมาย วันนี้ที่เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ อยากที่จะสร้าง asset หรือทรัพย์สิน กลุ่มพวกเราเนี่ยชื่อกลุ่ม Together Plus สโลแกนประจำกลุ่มเนี่ย The Forever Asset Through Your Spirit นะคะ เราจะสร้าง asset ตลอดกาล แต่เราไม่ได้ผ่านเงินทองมากมาย แต่เราจะผ่าน spirit หรือจิตวิญญาณ ความขยัน ความตั้งใจ ความทุ่มเทของพวกเรานะคะ และสิ่งที่พวกเราสร้างนะคะ จะเป็นมรดกให้ลูกให้หลานเรานะคะ ตลอดไปนะคะ วันนี้นะคะ หลินเชื่อนะคะ ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมีความฝันค่ะ ตั้งแต่เด็ก ๆ ละ อยากจะได้บ้านสวย ๆ นะคะ อยากจะได้รถหรู ๆ นะคะ เป็นรถในฝันนะคะ แต่ชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เราอาจจะยังอยู่ตึกแถวอยู่นะคะ ชีวิตแบบจำเจต้องขึ้นรถเมล์ตื่นตั้งแต่ตี 5:30นะคะ ไปทำงาน เฮ้ย เราเริ่มรู้สึกว่าเราเกิดมาทำไม หนึ่งชีวิตเราเกิดมาเพื่อไปทำงาน จากนั้นก็เข้านอน แล้วก็รีบตื่นมาไปทำงานเข้านอน ได้เงินเดือนมาก็เอามาซื้อข้าว กินให้อิ่มท้อง จะได้ไปทำงาน แล้วก็รีบเข้านอนหรืออย่างไร ถูกไหมคะ วันนี้นะคะ หลินนะคะ เชื่อนะคะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ คงคิดอยากจะหาอะไรทำเพิ่มแหละ เพราะว่าหนึ่งชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อมาทำพฤติกรรมแบบนี้ถูกไหมคะ เราเกิดมาหนึ่งชีวิตเนี่ยเพราะเราต้องการมีความสุขในชีวิต เราต้องการตอบแทนบุญคุณป๊าป๊ามาม่าของเราที่ให้กำเนิดเราขึ้นมา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเนี่ย อยากจะหาอะไรทำเพิ่มแหละนะคะ แต่ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เหมือนหลินนะคะ หลินก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่รู้จะทำอะไร แต่ว่าขอเลือกให้เสร็จก่อน หลังจากเลือกเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเลือกได้ฉลาดแล้วเนี่ยค่อยลงไป work hard กับมัน ค่อยลงไปขยันและตั้งใจกับมันนะคะ วันนี้หลินไม่รู้จะเลือกยังไงให้มันดู smart ที่สุด หลินก็เลยไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านนะคะ ชื่อว่า Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูกนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็น best seller สุดๆเลยนะคะ เขาได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่างานในโลกใบนี้มีอยู่ 4 ประเภทนะคะ ประเภทแรกเนี่ยนะคะชื่อว่า employee คือลูกจ้างนะคะ ประเภทที่ 2 ชื่อว่า self employed คือการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวขนาดเล็กนะคะ ประเภทที่ 3 business owner คือการเป็นเจ้าของบริษัทที่มีระบบจัดการนะคะ และประเภทที่ 4 คือ investor คือเป็นนักลงทุนนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า E กับ S เนี่ยนะคะที่อยู่ทางซีกซ้ายเนี่ยเป็นงานที่เขาเรียกว่า active income หยุดทำไม่ได้ หยุดทำปุ๊บรายได้หยุด วันนี้ถ้าเกิดเราเป็นพนักงานประจำเราไม่ไปทำงานได้เงินเดือนไหมคะ ก็คงไม่ได้ถูกไหมคะ วันนี้เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กอย่างเช่น สมมติหลินไปเปิดร้านเป็นคลินิกคุณหมอฟันอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ถ้าสมมติหลินปวดท้องไปคลินิกไม่ได้ ไม่มีทางเลยค่ะที่คลินิกเนี่ยจะ make money ให้หลินได้ อันนี้ก็คือ E กับ S ซึ่งเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า 95%ของคนทั่วโลกนะคะ อยู่ในซีกซ้ายหมดเลยทำงานเพื่อแลกเงิน คุณหยุดทำคุณก็ไม่ได้เงิน มันมีคนแค่ 5%เท่านั้นเองค่ะ ที่มีโอกาสได้อยู่ทางซีกขวา คืองานที่เป็นลักษณะ passive income หยุดทำแล้วยังมีรายได้ ซึ่งนะคะ B นะคะคือ business owner ลินเปรียบเทียบกับคลินิกเมื่อกี้ละกัน ถ้า B นะคะ เปรียบเหมือนโรงพยาบาล วันนี้นะคะ คุณหมอไม่ไปคนหนึ่งโรงพยาบาลจำเป็นต้องปิดเพราะคุณหมอปวดท้องไหมคะ ไม่จำเป็นถูกไหมคะ โรงพยาบาลยังคง run อยู่ได้นะคะ แม้ว่าคุณหมอแค่คนเดียวจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาล เราไม่ไปโรงพยาบาลก็ยัง run อยู่ได้ เงินก็ยังไหลเข้ามาในกระเป๋าเราถูกไหมคะ นี่คือ business owner มันคือความแตกต่างระหว่าง B กับ S นะคะ investor ก็คือการที่เราเป็นนักลงทุน ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งสมมุติสัก 5,000 ล้าน เราไปนะคะ ซื้อที่ริมถนนวิทยุ สร้างตึกสวยหรูขึ้นมาตึกหนึ่งชื่อตึก All Season Place ถามว่าเพื่อนๆเป็นเจ้าของตึก All Season เนี่ยรวยไหมคะ รวยแต่มันจะรวยแบบมีความสุขด้วย เพราะว่าวันนี้เพื่อนๆอาจจะใช้เวลาสร้างตึกนี้แค่ปี 2 ปี แต่หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเงินค่าเช่าเนี่ยไหลมาเทมาทุกเดือนไม่รู้จบนะคะ วันนี้เราตายไปลูกหลานเหลนโหลนเราได้รับแทนนะคะ เพราะฉะนั้นหลิงกำลังจะบอกว่า B กับ I เนี่ยเป็นงานที่น่าพิศวาสสุดๆ หยุดทำแล้วมีรายได้ และมีคนแค่ 5%เท่านั้นนะคะที่มีปัญญาที่จะอยู่ในซีกขวา แต่ว่าวันนี้หลินมานั่งถามตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าหลินจะหาอะไรทำเพิ่มนะ เพราะหลินอยากหลีกหนีชีวิตเดิมๆอ่ะ วิถีชีวิตน่ากลัวที่แบบเกิดมาเพื่อใช้กรรมอ่ะนะคะ หลินอยากจะทำในซีกของ passive income จังเลย แต่หลินถามตัวเองค่ะ จะเอาปัญญาที่ไหนเป็นเจ้าของโรงพยาบาลอ่ะ หรือจะเอาปัญญาที่ไหนเป็นเจ้าของตึก All Season น่ะ คือมันต้องใช้เงินลงทุนกี่ร้อยล้านกี่พันล้านอะเราไม่มีทางทำได้เลยอะงาน passive คือดีสุดๆ แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนไง มันเหมือนเป็นงานของคนรวยที่ต่อยอดคนรวยไปเรื่อยๆอะแล้วเราอยากทำงานที่มันหยุดทำได้ เพราะหลินจินตนาการนะคะว่าถ้าหนึ่งชีวิตหลินหยุดทำงานไม่ได้นะคะ คือน่าขยะแขยงสุดๆในจินตนาการนะคะ 45 ยังต้องลงมาทำงานอยู่ 55 65 คือแบบแค่คิดก็แบบไม่เอาแล้วอะหลินก็เลยพยายามถามตัวเองนะคะว่าเฮ้ยไอซี passive เนี่ยมันมีงานอะไรอีกไหมที่มันไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าหนังสือเล่มนี้เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่ามันมีงาน network หรือธุรกิจเครือข่าย จัดอยู่ในหมวดของ business owner ย้ำอีกครั้งนะคะ ธุรกิจเครือข่ายเป็น business owner นั่นหมายความว่าธุรกิจเครือข่ายเป็น passive income ตัวเดียวที่ลงทุนต่ำและหลินมีปัญญาทำมันคือ one choice ของหลินอะแต่นึกถึงธุรกิจเครือข่ายนะคะคอนเซ็ปต์ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ดีมากๆนะคะคอนเซ็ปต์ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือเราไม่เอาตัวเราเองเป็นสาเหตุของรายได้ เราเอาเครือข่ายเนี่ยเป็นสาเหตุของรายได้นะคะคอนเซ็ปต์ของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือการที่เราเนี่ยได้เงิน 60% แทนห้างสรรพสินค้า วันนี้เนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายเดิมๆนะคะ คือผู้ผลิตนะคะเขาผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะเขาจะส่งต่อไปอย่างห้างสรรพสินค้า เพื่อเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายให้เขา แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า 60% เลยทีเดียวที่ไปอยู่ที่ Channel ช่องทางการจัดจำหน่าย และค่า marketing ค่าโฆษณา อ้ำพัชราภาแอนทองประสม ตรงนี้โดนไป 60% นะคะ แล้วมาถึงมือพวกเราเนี่ยอยู่100 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้คอนเซปต์ของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือการเปลี่ยน 60% ของห้างสรรพสินค้า เปลี่ยน 60% ที่ต้องไปจ่ายให้พวกค่าโฆษณาเนี่ยมาเป็นให้พวกเรา นี่คือคอนเซปต์ธุรกิจเครือข่ายแล้วมันจะไม่รวยได้ไงคะ 60% ตรงนี้เยอะมาก มูลค่ามหาศาลไม่รู้กี่หมื่นล้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะนี่คือคอนเซปต์ธุรกิจเครือข่าย แต่ประเด็นคือหลาย ๆ บริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะให้เรา 60% แต่เอาเข้าจริง ๆ เขาไม่ได้ให้เรา 60% ตั้งแต่บาทแรกนะคะเขาจะให้เราค่อยๆไต่บันไดไต่เปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้นะคะหลินนึกถึงธุรกิจเครือข่ายนะคะว่าเฮ้ยมันเป็น one choice ที่มันทำเป็น passive income แต่หลินขยักขยงอ่ะหลินไม่ชอบธุรกิจแบบนี้อ่ะเพราะในจินตนาการของหลินนะคะหลินนึกถึงนะคะ คนที่ทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ ก็คือคนที่ไม่มีอะไรจะทำมาทำคนที่ต้องมานั่งขายของ แต่พอหลินมา study จริง ๆ แล้วนะคะหลินกลับพบว่าวันนี้ในเมื่อคอนเซ็ปต์ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันคือการให้ 60% เราใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลินก็มาวิเคราะห์ต่อค่ะว่า เอ๊ะทำไมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะคะ คนถึง anti กันนักหนาคำตอบก็คือว่าวันนี้ธุรกิจเครือข่ายที่เพื่อนๆรู้จัก และตัวหลินรู้จักในอดีตนะคะ ส่วนใหญ่แผนการตลาดเนี่ยเขาไม่ได้ให้เรา 60% ตั้งแต่บาทแรก แต่เขาจะให้เราค่อยๆไต่ step บันได หมายความว่าสมมตินะคะ volume ธุรกิจเรานะคะ สมมติทำได้ 3,000 แต้มนะคะ เอาไป 3% โบนัส สมมุติเราทำได้10,000แต้มเอาไป 6%โบนัส นั่นหมายความว่ามันจะเกิดข้อเสียอยู่2อย่างค่ะ อย่างแรกเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนเราชวนกันอะเข้ามาเหนื่อยฟรี มันจะมาเหนื่อยฟรีได้ไง ลองจินตนาการนะคะ ว่าวันนี้เรานะคะ ชวนเพื่อนเรามาชื่อ A A ไปชวน B B ไปชวน C C ไปชวน D D ทำทั้งเดือน แทนที่ว่า D จะได้ 60% โบนัส D กลับต้องมาได้แค่ 3% โบนัส D ก็ได้โบนัสประมาณ150 บาท 200 บาท D ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยู่ไม่ไหวอะเขานั่งแท็กซี่มา center ก็200 บาทเข้าไปแล้วถูกไหมคะพอเขาอยู่ไม่ไหวเขาเลิก พอ D เลิก C เลิกด้วย C เลิก B เลิกด้วย B เลิก A เลิกด้วย มันจะตายจากล่างขึ้นบนขึ้นมา มันทำให้การสร้างธุรกิจเนี่ยสร้างยากมาก คนเก่าเนี่ยนะคะทยอยหลับ เราก็ต้องไปชวนคนใหม่เข้ามา คนใหม่พอมาเจอ 3% 6% เขาก็ทยอยหลับอีกนะคะ มันเกิด turnover ที่สูงมาก แต่ถามว่าถ้าเราเก่งเรายืนหยัดนะคะ เราก็จะมีแนวร่วมค่ะที่ยืนหยัดกับเรา แต่ประเด็นก็คือว่าเราสร้างธุรกิจได้ทุลักทุเลแค่ไหน ทีมงานเราก็สร้างธุรกิจได้ทุลักทุเลเท่ากัน มันเลยทำให้ถามว่าทำได้จริงไหมทำได้แต่ทำได้ยากมากนะคะ เราจะเห็นว่าเพื่อนเราหลายๆคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายยืนหยัดกับค่ายที่เป็น stair step เนี่ย บางคนทำมาเป็น10 ปี รายได้ก็ยังไม่ถึงแสน เพราะประเด็นคือการสร้างองค์ธุรกิจเนี่ยมันทำได้ยากมากๆนะคะ กับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ กับแผนการตลาดแบบขั้นบันไดนะคะ คือการขายของเกิดขึ้น 100% ถามว่าทำไมถึงเกิด วันนี้นะคะ สมมุตินะคะเขาบอกว่าแสนแต้มเอาไปเลยโบนัส 10% นะคะ200,000แต้มเอาไปเลยโบนัส 20% ถ้าวันนี้เราทำได้ 170,000อะเราจะได้โบนัสกี่เปอร์เซ็นต์คะ แค่ 10% ถูกไหมคะ แล้วเราจะยอมแพ้ไหมคะ เราจะเสียดายไหมคะ คือเสียดายสุดๆ เพราะว่า170,000นะ ไม่ใช่101,000ถ้า101,000 120,000นะคะลินบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปสู้เวทีนี้ยังอีกยาวไกล ถูกไหมคะ แต่ถ้า170,000เนี่ยอีกนิดเดียวก็คือ200,000แล้วอะเราก็จะทำทุกวิถีทางค่ะ ให้เราจบ200,000แล้วเราจะต้องทำยัง